สบายดีจ้าพี่น้องตะคาสบายดีพี่น้องวัสดุสุดทักได้สบายดีพี่น้องอีกแล้วเด้อจ้าวันนี้สะพายสภาพไปหากินอยู่หาอยู่หากินพี่น้องจ้ามาลุ้นกันด้วย่ะสะพายมาทายกันด้พี่น้องว่ะสะพายสภาพไปหากยังมีข้องแล้วก็มีไอ้นี่นี่แนวกวบพี่น้องเราจะไปกวบจักจั่นกันพี่น้องจ้าเนื่องจากมันห้อง หลังจากที่ว่าเฮาบผมีตังพี่น้องจ้าตังที่เขาไหวติดอันจักจั่นพี่น้องเฮาบผมีเฮาก็เลยไปตัดไม่ละกันหาเล็กมาเห็ดบ่วงคล้องน้องบ่วงคล้องบ่วงกวบพี่น้องจ้าบ่วงคล้องฮากระเพื่องซิไปอันคล้องกระปอมบ่อันนี้เฮาสิไปอันกวบจักจั่พี่น้องจ้าฮาก็เห็ดแนวกวบเอาพี่น้องเห็ดฮาวกลับมากวบ ไม้รักของเราก็คืออยู่บ้านเวิ้นคูนพี่น้องไปลุดน,น้ำซาวผายเด้อพี่น้องเด้อว่าสิีได้กินบอมาันนี้ว่าจะได้ไปทำกับข้าวไม้วันนี้ไปหลุดน,น้ำกันเด้อพี่น้องวัดซาวไา่สิได้จะโตไปหลุดน,น้ำกันตอนนี้เขากำลังยางลงเขาป่าพี่น้องจะยางลงทุ่งคว่ำทุ่งนาแล้วก็เข้าสูปา่ป่าไปรลุดน,น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าจะได้กี่ตัววันนี้ไปทำไปรลุดน,น้ำกันพี่น้อง อย่างมาก,กับเ่อยพี่น้องเอ้ยถือผ้าถือหน้ามานั่งโอ้ยแล้วก็เขาสูบป,ป่าจ้าแกาศในป่ากอะิประมาณนี้นพี่น้องย่ำได้บ่กกระจ้าจหาหอยเดือ มันมีหัวด้วยน้ำนี่ก็ไปใบใหม่ลุ่นฝั่ง่นคือหอ้อลาย กะข,ของออทไปจะได้แหละไอจอยนะเอาลิงมาโผล่วไ้ได้นีิบริจักป่าได้หนิเสียงขนดวันไว้คอ,อยอบอกให้เอาใบไม้ใส่แน่อนะเอารถจอยอจอย นี yeah. ่พี่ดอกนี่นี่เห็นบ่ลำเบอร์ตัวตัวลำดำตรีตรีอันนี้เขาเอิญไม่อีตัวจักจั่น ุกูนมีไม่ต่เม่ออีกจะจัดดีสูงบ่านพี่นนองเสียงเสงกดกัก บอได้บบบไปแล้ออวโอ,อ,อ้ได,นะด,ด,ด,ด้ตัวหนึ่งอันนี้แมงอีพี่น้องได้แมงอีแมงอีแมงอีอตัวนึ่งนี่ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง เน่าสิผ้ามาเบิ่องอันนี้พี่น,อน้องมีเลยก่อมันสิเป็นจักจ่ายมันก็เป็นโตอัอเนนี้ิเ่เก็บติ่งแห้งมามาจับกล่องนะขอะิสมาขอจิเป็นคนเธอหนาไปใส่เลยมาขอจิเป็นคนแหน่คือน้ำเต็ม หงส์ะบุร่าจักตัวคนอย่างเราไม่เหมาะหรอกเหมาะกับการถือข้อมากกว่า

เมื่อเมื่อไปไผ่ใหม่เบิดนอตแถวนี่ป่าเฮ็ดไผ่ใหม่ทิมเบิร์ตมาอันมากขวบจักจันได้จักจันตัวเดียวพี่น้องก่หันแม่อีเบิดป้ามันก็ทีแทนขวมจังได่นป่าน้ำไม่บงไผ่ใหม่ทิมเบิด เมื่อพี่น้องเมื่อบาทนี่ได้พอกินได้พอกินเมื่อพี่น้องขับแล้วเราขับแล้วพุ่งเลี้ยวอันเมื่อไม่เขาจะไปต่อใหม่นะพี่น้องเนาะจิบการหาขวบแมงจักจันโอ้ยสายตาจะแทะอา้าวโอ้ยแม็กี่ แล้วมือหนาเฮาสิพาพี่น้องไปกวบแ uh. มงกะกันใปได้พี่น้องเด้อมือหนาเฮาสิไปทางนาเฮาพี่น้องจะอ่าไปหาอันกวบทางนาเฮาพี่น้องเพราะว่าเมื่อนี้เขาบริเพาทางนาเฮาเด้พี่น้องจ้าี๋ยวมือใหม่ได้สะพายสิพาพี่น้องไปหากวบอีกเด้พี่น้องเด้อมื่อนีกะเอาซ้ำนีสะก้อนพี่น้องกอนนีกะกำลังขี่รถกลับนพี่น้องจ้า ใด่พ่อได้กินพี่น้องเอ้ยพ่อได้ไปเลยไปชื่อเขาเดวิดกันเด็กกันอะไจะเป็นมองป่าที่เขาห้าเห็ดพี่น้องห้าเห็ดหลงโงกห้าเห็ดดิน เฮ็ดปั่วพี่น้องจานปลาตัวนี้แหละพี่น้องนี่ปลาปลาขาไมีก็ออกร้ายนะแต่ว่าเขาเจ้าเป็นเป็นอะนรปลาหาเห็ดเราอันนี้นะไม้เก่าไม้เดิมนั่นนี่นะปลาหาเห็ดพี่น้องเออจังกระมาอะไรนั่นนี่นั่น นี่นะเขาจอดรถเขาเขาแหวกเขาได้มอกนะเออกระเจาเห็ดเหือนใส่เลยพวกเนี้ยเห็ดเหือนชองหลังเือนช่องเอหนอวะที่ได้เขาแหวกเขาได้เนี่ยได้เขาไปจอด อาลยจ้าพี่น้องสบายกับทีดได้ตกคิบไปเพียงเท่านี้นก่อนเด้อฝากากหลค์กดแรกกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจถ้น้องไ์คกิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อพอกันมาคินหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า